สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ที่รับชมนะฮะทั้งทางเพจ ทั่วไทยนิวแล้วก็ทางช่อง YouTube ทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณ ปากทางเข้าวัดสหธรรมิการามหรือว่าวัดหนองแขมนะฮะตำบลท่ายาง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะฮะผมอยู่บริเวณริมถนนทางเข้าวัดนะฮะนี่ซุ้มประตูวัดนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ ซึ่งนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เพิ่งมาขออนุญาตนะครับทางวัดนะครับ เพื่อที่จะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นนะครับมาพักจำวัดที่วัดนี้นะครับ นี่ฮะอยู่ในเขตตำบลท่ายางอำเภอท่ายางนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอ้โหวัดนี้ใหญ่มากนะครับ ก็ได้รับ การเมตตาจากพระเดชพระคุณนะฮะหลวงพ่อเจ้าวาด วัดหนองแขมแล้วหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีธรรมยุทธ์ด้วยนะครับนี่วัดนี้นะครับภาพจะสั่นไปนิดนิดนึงนะฮะพอดีผมใช้ขาตั้งกล้องนะครับ LIVEสดทั้งทาง Facebook แล้วก็ถ่ายทอดสดทาง YouTube ด้วยนะฮะไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใช้ศาลาหลังนี้หลังใหญ่มากนะครับ ใช้ทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับแล้วก็สวดมนต์เช้ารวมถึงบิณฑบาตของหลวงตาบุญชื่นนะฮะที่วัดหนองแขมแห่งนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันนะฮะการเตรียมการนะครับ นี่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มาขออนุญาตเสร็จแล้วนะฮะพระสงฆ์สามเณรแล้วก็พวกผมก็ช่วยกันนะครับ เก็บกวาดเช็ดถูนะครับเดี๋ยวจัดเตรียมสถานที่นะครับ พระเณรมีเยอะมากนะครับวัดนี้นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับโอ้โหลมลื่นจริงๆนะฮะนี่ต้นจันผาโอ้โหสวยงามจริงๆฮะ เอาโบสถ์ก็หลังใหญ่นะครับเนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกราบไหว้ขอพรนะฮะที่วัดแห่งนี้ได้ ศาลานี่มีสองชั้นนะครับด้านล่างกับด้านบน เราจะใช้ด้านบนนะฮะเป็นที่ จำวัดของหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็สวดมนต์ทำวัดด้วยเพราะว่ามีห้องน้ำส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่ตอนนี้ใช้เป็นที่เก็บของมีโลงศพมีโต๊ะเก้าอี้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มาดูคุณก้องสุริยาชาแนลนะฮะ นี่ฮะหลับแล้วผมเดินไป LIVEสดหน้าถนนแป๊บเดียวหลับฮะดู เหลือเชื่อ เรียบร้อยนะครับคุณก้องสุริยาชาแนล เรียบร้อยไปแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับ แหม เดินไป LIVEสดจากริมถนนใหญ่มาหันมาอีกทีหลับไปแล้ว นะครับนี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือทางขึ้นของศาลาการประเรียนนะครับ ใหญ่มากจะบอกเลยว่าใหญ่สุดๆนะครับจุคนได้โอ้โห น่าจะประมาณพันคนนะฮะด้านบนโล่งใหญ่ นะครับมาเป็นวัดที่ เก่าแก่อีกหนึ่งวัดนะครับแล้วก็สร้าง นะครับถาวรวัตถุไว้ภายในวัดเยอะพอสมควรนะฮะนี่ก็เป็นสำนักงาน เจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ กำลังสร้างอยู่นะครับ ภายในวัดนี่ที่จอดรถจอดลาเยอะแยะมากมายนะฮะใครมีช้างม้าวัวควายก็มาผูกกันตามเสาไฟตามโคนต้นไม้ได้นะครับ ใครมีรถนะฮะก็สามารถที่จะมาจอดมาสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นได้สบายนะฮะเพราะวัดเนี่ยอยู่ติดกับโรงเรียนด้วยนะครับ หรือใครจะไปจอดลงด้านหน้าพระเมรุนะฮะหรือว่าจอดหน้าเมรุก็ได้โอ้โหกว้างเหลือเกินครับวัดนี้โอ้โห ใหญ่โตโออาจริงๆนะครับ สบายเลยนะครับใครมาจอดรถจอดลาสวดมนต์ทำวัดเย็นวันนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่สะดวกสบายนะครับ อยากเห็นด้านในค่ะ ใครเนี่ยพิมพ์มานะฮะ อ้าว คุณก้าว ให้ไกลไปให้ถึงนะครับอ่ะสวัสดีด้วยผมหันมาเจอพอดี นะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนไป ผมเดินขึ้นเดินลงหลายรอบแล้วนี่จะผอมแล้วเนี่ย น้ำหนักยุบไปสองขีดแล้วเนี่ย เป็นการเตรียมสถานที่ให้ดูกันนะฮะ แอบย่องมาให้ดูก่อน ก็กวาดถูไว้แล้วแต่ว่า ยังไม่ได้เปิดประตูนะครับ นี่ฮะ นะครับ เนี่ยพระประธานนะครับ หนึ่งพันคนสบายครับ เกินเลยครับไม่ต้องกลัวสองพันคนก็นั่งได้นะฮะนี่ สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวจะสวดมนต์ทำวัดเย็นกันที่นี่นะครับ อันนี้หน้าต่างประตูเปิดได้นะฮะรอบเลยเป็นหน้าต่างกระจก นะครับสะอาดแล้วนะครับพระสงฆ์สามเณรมาช่วยกันกวาดถูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นลานนะฮะฝนตกยังเปียกอยู่แต่ว่าก็จอดรถได้นะครับเป็นลูกรัง เอ่อเป็นหินเกล็ดนะฮะเป็นหินเกล็ดแล้วก็พื้นโรงเรียนนะฮะ สนามโรงเรียนก็จอดได้ แหมกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวนิมนต์หลวงตาพักจำวัดบนนี้เลยนะครับเพราะว่ามีประตูปิดได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำอย่างที่บอกนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะทั้งช่องทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิว รวมถึงช่อง YouTube นะครับช่องทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน อ่าแล้วขณะนี้ฮะอีก ประมาณเจ็ดกิโลเมตรหลวงตาบุญชื่นก็จะเดิน ธุดงค์มาถึงจุดที่ผม อยู่นะฮะคือวัด สหธรรมิการามหรือว่าวัดหนองแขมตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ความ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับสวยสดงดงามของวัดหนองแขมแห่งนี้นะฮะ นี่ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ร่มรื่นจริงๆนะครับแล้วอากาศนี่ไม่ต้องกลัวเลยวันนี้ไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่าชุ่มฉ่ำฝนหยุดตกแล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าท้องฟ้านะครับยังคงปกคลุมด้วยเมฆฝนอยู่บางส่วนนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าแต่ตามพยากรณ์อากาศก็คาดว่าจะตกอีกหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้นะฮะหลวงตาบุญชื่นก็คงจะ เปียกฝนอีกหนึ่งวันนะครับ ในขณะที่คุณก้องสุริยานะฮะหรือว่าคุณ สุริยา เนี่ยเจ้าของช่อง YouTube ก้องสุริยาชาแนลโอ้โหหลับนะฮะ กล ตั้งแต่วัดหนองแขมเนี่ยดังไปยันนู่นเลยราชบุรีแล้วนะฮะโอ้โหกลสนั่นเลย เหลือเชื่อจริงๆนะฮะเหนื่อย เอาใครโทรมาแล้วเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เอาพี่นันโทรมาผมลืมปักหมุดให้พี่นันนะ ก็เป็นการจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ นะครับ นะฮะผมส่งข้อมูลให้พี่นันก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ยังคงติดตามรับชมกัน วัดเดียวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดไหมคะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเพชรบุรีหรือเปล่านะผมไม่มีข้อมูลนะเพราะว่าท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด ท่านเจ้าคณะก็ ติดกิจนิมนต์นะกำลังจะเดินทางมานะครับ แต่ว่า รองเจ้าวาดแล้วก็สามเณรนะครับพระสงฆ์เนี่ยก็ช่วยกันนะครับ จัดเตรียมสถานที่นะครับกวาดถูนะครับ หลายคนก็ถามทะเบียนรถ ถึงแล้วครับถึงยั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 งหลวงหลวงหลวงปู่อีกประมาณเจ็ดกิโลถึงวัดหกกิโล ครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับพี่ครับพี่ นี่เป็นรถของคุณก้องสุริยานะฮะ ใครอยากจะเสี่ยงโชคก็ตามสบายนะฮะแต่ผมไม่เอาด้วยคนนะผมกลัว หลายคนก็ถามถึงทะเบียนรถผมนะฮะจะมาดักตีหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าให้ดูแล้วกันอ่ะ รอบนี้เอาวอลโว่มานะฮะรถสะสม นะครับวอลโว่แปดห้าศูนย์นะฮะอ่ะเก้าหนึ่งเก้าหกนะฮะทะเบียนรถผม เอาขนมมาฝากได้แต่อย่ามาดักกรีดรถผมไม่เอานะ รถสะสมนะฮะคันนี้ ก็เอามาใช้ในขบวน นะครับเพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับตอนแรกเอารถเปอร์โยสี่ศูนย์หกมานะครับ สะสมเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นรถสะสมที่เอาไว้ใช้นะสวย คลาสสิกนะฮะรถยุโรปผมชอบรถยุโรป อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เตรียมหาสถานที่ตั้งโรงทานแล้วก็เตรียมหาสถานที่ให้หน่วยกู้ภัยนะครับสว่างสรรเพชร นำน้ำดื่มของหลวงตาบุญชื่นมา ถวายให้วัดนะครับแล้วก็จะหาที่ หลับที่นอนให้คณะติดตามได้กางเต็นท์นอนกันนะครับยังไม่ได้ขอสถานที่เลยนะฮะกำลังมองอยู่ว่าจะให้พักตรงไหนดี ตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะตรงนี้สามเณรจะเรียนกันนะฮะเรียน ทุกเย็นนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้ไปนอนโรงเรียนนะครับขอพื้นที่ในโรงเรียนกางเต็นท์นอนกัน นะครับในโรงเรียนดีกว่านะเพราะอยู่อยู่พื้นที่ติดกันนะครับ ก็คงต้องปิด LIVEสด แล้วก็ทางถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ทั้ง YouTube ทั่วไทยนิวแล้วก็ Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและนี่คือสถานที่ที่จะ นิมนต์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะพระธุดงค์สายป่าวัยเจ็ดสิบสี่ปีมาพักจำวัด ในวันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวสวัสดีทุกท่านครับ